กราบสวัสดีคุณทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เก็ตริดหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็มีอีเวนต์ประจำสัปดาห์นะผมก็คืออีเวนต์จี้เครื่องรางนะผมซึ่งจี้เครื่องรางวันนี้นะครับผมมีชื่อว่าไบป้องกันอวกาศนะครับผมก็คือความสามารถพิเศษก็คือจะเป็นการเลือกทอยหน้าเต๋านะครับผม 75% เลือกทอยหน้าหลัง แล้วก็ 50% ป้องกัน marble 45% ป้องกันการขังคุกนะครับ ก่อนอื่นเลย เธอเลือกทอยหน้าหลังโอเคมันได้แต่ทำไมป้องกัน marble มันให้เปอร์เซ็นต์น้อยผิดปกตินะครับผมมันคือมันให้ 50% แทนที่แบบมึงให้ 60% เลยก็ได้เนาะแต่การขังคุกอ่ะโอเคมันยังพอแบบเผาๆได้อยู่เช่นกันนะผมแต่ถามว่าจี้เครื่องรางตัวนี้เล่นกับตัวอื่นอ่ะมันก็ถามว่า มันต้องเล่นแบบตัวละครที่มันไม่มีโล่ไม่มีอะไรเลยหรือว่ามันเอาไว้ให้กับตัวละครโดยเฉพาะเลยว่าได้นะครับผมแต่ถามว่าผมทำไหมผมก็ไม่คิดว่าจะทำนะครับผมเพราะว่า มันไม่ใช่หรอกเดี๋ยวผมว่าน่าจะรอการ์ดตัวละครบ้างอะไรส่วนวิธีการหาจี้เครื่องรางผมซึ่งจี้เครื่องรางก็ให้คุณนะผมสะสมนะครับมีเครื่องยนต์ไบอวกาศ เชื้อเพลิงไบอวกาศแล้วก็เครื่องบำรุงไบอวกาศนะผมอย่างละ2อันเพื่อแลกเป็นแหวนไบเกอร์นะครับผมสะสมแหวนไบเกอร์7อันเพื่อแลกเป็นไบป้องกันอวกาศด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนการสะสมที่เครื่องรางสุดฮิตก็จะมีตั้งแต่ไบ super dimension หมวกไทเทเนียมอุปกรณ์เขียนแบบป้องกันอวกาศแล้วก็บัตรเชิญยกเว้นการละเว้นส่วนการทำจี้เครื่องราง dark สุดแกร่งก็จะเป็นตามตอนต่อไปนี้นะครับผมโอเคก็โดยส่วนตัวและ คือผมรู้สึกว่าจี้อ่ะไบป้องกันอวกาศอ่ะมันถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้แต่ถามว่ามันเล่นกับตัวละครโดยเฉพาะเท่านั้นนะผมย้ำว่าตัวละครเฉพาะโดยเฉพาะเท่านั้นเลยคือมันแบบโดยเฉพาะแบบจริงๆจังๆเลยว่าได้นะผมเพราะว่ามันเล่นกับตัวอื่นมันก็ถือว่าแอบยากพอสมควรด้วยเช่นกันนะครับใครที่คิดจะทำเว้นนี้ก็ ลองคิดดีๆก่อนนะครับผมก็สำหรับผมก็เป็นอีเวนต์พักเพชรได้ชั่วขณะหนึ่งแต่ถามว่ามันพักเพชรเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะว่าจี้ตัวนี้มันก็มีแอบดาบสังคมอยู่เหมือนกันคือดูมันไม่ดีนะแต่มันแอบดีเรื่องของการป้องกันอะครึ่งต่อครึ่งด้วยเช่นกันนะครับโอเคซึ่งคลิปในวันนี้ไปก่อนละสวัสดีครับ บ๊ายบาย